ตกลงเรื่องกันแล้ว
น้องกากับน้องโดลากาตกลงกันไว้แล้วว่าไผสิผสมปูนไผสิย่อ ดิน บล็อกให้พ่อ สบายดีมื้อนี้น้องกากับน้องโดลาสิมากินข้าวแล้วก็สิมาก่อเฮือนซอยพ่อคือเก่ามื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดก็สิเฮ็ด
สบายดี
คลิปให้ FC เบิ่งแบบนี้แหละผ่านสิถ่าย ความสำเร็จไปทีละขั้นตอนว่าสิได้ส่ำใดมาเด้อกินข้าวเด้อ
มาได้กินข้าวสิ
อันนี้ก็ ตำเจียวมะเขือตำเจียวเตกแข้งแล้วก็ตีนไก่ห้าตีน <laughs> เอามาอบแล้วก็มาแตงก็มีเท่านี้แหละแนวกินก็มาเด้อกินข้าวเด้อ ให้แม่เบิ่งเอาน้องหนูลาสิกินให้เบิ่ง โอ๊ย
ไม่ยัง
น้ำเนี้ยแกน้ำร้อน
น้ำลมแข็งบ่
แม่กินน้ำลายให้แม่กิน มา
แล้วนะ
กินนะ
ไปเฮ็ดไปที่ละขั้นตอนก็คือว่าได้เงินรับจ้างมาก็เฮ็ดไปเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยน้องโดล่ากับเพิ่นก็สิยังบ่ได้มีเงินมีหยังแหล้วเพิ่นเรียนจบมาเพิ่นก็เฮ็ดคลิปนี้หากแต่ละว่ารอท่า เห็นว่าสิไปเฮ็ดเวียกกะ เพิ่นก็ไปได้อยู่รับจ้างของเรื่อย แต่ว่าเพิ่น สิเฮ็ดคลิปนี้ไปก่อน แต่ว่ายังบ่มีรายได้โฆษณาก็ยังบ่เข้าเนาะน้องเพิ่นก็กังวลอยู่
มาแข้ง กินกับเจียวปลาแดก แจ่วปลาร้า
ต้นมะเขือ
<laughs> กินแต่อันนั้นเนาะกินแต่อาหารป่า ป่ามื้อนี้บ่ได้ไปใส่มอง สบายดีเด้อมากินข้าวเช้านำกันเด้อ
สบายดี
ข้าวเช้ากับมีแต่ของอันน่ะ ธรรมชาติบ้านเฮา มาแข้งมาเครือกะมาแข้งนี่เอาอยู่เฮือนเนาะ บ่ซื้อบ่แลก
มาเด้อกินข้าว พูด แซ่บคือเก่า เฮ็ดเองแซ่บเอง
เอาใส่เลย มันเป็นนะ ครับ ขึ้นปีนหน้าก็คือนะ ปีนหลังเนี่ยมานั่งข้างๆก็เออ
ไก่ มันยกโป้ให้
ลวกมาแข้งจ้ำเจียวปลาแดก
ฝนก็ตกคือเก่า
ฝนเริ่มมาละ ลืม
ว้าว
มันไงมาเอาบ้างมากินเนาะ แต่เก้าก็ ช่วงนี้ก็ เป็นฤดูดำนาแล้วก็ปีนี้นะ แม่น้องโดล้าบ่ได้ไป ปีนี้แหละบ่ได้ไปปีนี้นะแต่บ้านน้องโดล้าไปม่องดำนากับประมาณ 3-4 ลัก ปีนี้เขาเจ้าก็บอกให้ไปแต่ว่าบ่ได้ไป
ยังใกล้ห้องเป็นอยากต้มแล้ว
<laughs> อยาก
พอเลยพอ
พอหนูพอ
มื้อนี้ขาดจุ่มจุ้ย จุ่มจุ้ยอ่ะ เมื่อริมบ้านแม่ย่า จุ่มจุ้ย
บ้านพ่อ
บ้านพ่อ ไปนอนหุ้น มัน2-3 มื้อเหมือนเพื่อนมา คอมเมนต์มาบอกเดี๋ยวเลยเด้อ FC กินข้าวกับหยัง เอากินข้าว
น้องก้ากับพ่อก็กินอิ่มแล้วยังแต่น้องโดล้าคนเดียว แม่ก็อิ่มนะ
ข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวน้องโดล่ากับน้องสักก้าก็สิไปช่วยพ่อ ก็เฮือน ก็บ่ได้จ้างพ่อเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด กรรมกรก็มีแต่ลูกๆแม่น้องโดล่าก็ไปรับจ้าง
ทำงานแม่เหนื่อย
ที่ เอาข้าวน้องโดล่าให้ซีเบิ่งก่อน ทำข้าว5 บาทอยู่ไทย คำเดียวได้ไหน ลูกเฮ็ดกันแซ่บเนาะ
น้องกาเพิ่นกะ ตักดินทรายผู้เดียวน้องโดล้ายังแต่น้องโดล้ากับน้องกาแล้วก็พ่อ ก่อเฮือน ไปกันเลย มาเจอเป็นไง ตอนนี้กำลังเข้าขั้นตอนผสมปูน เทขี้เหงื่อออกก่อน
ตัวหน้าเรา ตัวนี้ชาวพุทธ เอาพูดเต็มเต็ม เป็นคัดลบ
ตักกระปูนบาดนี้
ปูน คอยเห็ดมันน้ำยังแข็ง ช้าขึ้นสูง
น้องกาก็เข้าขั้นตอนผสมปูน คเลครี แข็งแห้งขนาด
วิธีผสมปูนนะครับตักจะง่าย ตักตัวนี้มาบ้านอันนี้ตักตัวนี้มาบ้านอันนี้ แล้วก็ตักตัวนี้ไปทางนั้นมานี่ทางนี้นะ
มื้อนี้เด็ด กินนี่ยังฝนตกอยู่วันนี้เด็ด
แรงใส่มอง
มาไปเอาดินบล็อก ไปไปไป คนทราย เอาตัวนี้ก็นี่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 
แข็งแรงจริงๆ ผู้เดียวจนจะเต็มแล้ว ไป
ไป
โอ้หนัก
นักแห้งเก่า
ใส่แล้วก็ว่าอ้อ
หลายแล้ว เอามาป้าไว้ในนี้ไว้ให้พอแล้ว ก็ถึง สูบ น้อยแล้วก็สิเตรียมตัวนะ วันนี้ก็อาจจะดีน้อยหนึ่ง พอก็เริ่มลงมือก่อละ ก็ มานี่ มันบล็อกยื้อมานี่ ยื้อมาพี่ ก่อมือละเล็กละน้อย โอเค โอเคเดี๋ยว มาเบิ่งเพียกให้พอทางหลัง
ไป
เฮ็ดช่าง
เริ่มปลูก เป็นเผา ກໍ່ເຮືອນ.
ກໍ່ພາກນັ້ນแล้ วแล้ว เดี๋ยวสิมาก่อภาคนี้ต่อ กำลังเตรียมขึ้น กำลังผสม โอ้ ฝนกำลังตก FC เอ้ย ลมแฮงขนาด ขี้เหงื่อก็เข้าตาโพดอะ <laughs> ฝนลมแล้วบาด ขะล่อน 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 เบิ่งฝนคือสิตกแฮงขนาด ไฟดับโลด ให้พ่อขะล่นต่อ แหม เฮ็ดบ่สนใจ ยิ้ม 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 เออ
ພໍ່ກໍເຮັດສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຈັກໜ້ອຍເຮົາກໍໄປຫາງົວ. ຈັກໜ້ອຍໄປຫາງົວແລ້ວ. ເຮັດສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ບັນຍາກາດ.
คลิปนี้ก็มีพຽงเท่านี้เด้อ น้องกาก็สิไปหาอ้วนพรแหน่น้องโดล้าก็สิลงข้าวน้ำข้าวที่มาแต่เวียก ฝากกดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต้นกล้ากับน้องโดล้าให้เด้อ
ขอบใจสำหรับ FC ทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตาม
ขอบใจ กับทุกคน
กดไลค์กดแชร์น้องโดล้าเด้
กดติดตาม
อ บ๊ายบาย
บาย